โอเค test ก่อนส่งอีกหนึ่งตู้นะครับ ตัวนี้โปรเจกต์ตู้ขายแมสหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับรับทุกแบบเหรียญมีจอแสดงผลมีปุ่มกดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ขายแมสได้ทั้งหมดประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชิ้นนะครับ หยอดเหรียญครบ จะมีไฟที่ปุ่มกดขึ้นนะครับ กดปุ่มแล้วก็จ่ายแมสรับแมสทันทีหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็บวกอีกตัวนี้มีระบบทอนเงินด้วยนะครับ ขายแมสและลูกค้ากำหนดมาราคาห้าบาทนะครับ ถ้าเกินห้าบาทนี่คือจ่ายทอนหมดนะครับ ช่องรับเงินทอนก็จะอยู่ช่องเดียวกับตัวของอช่องรับสินค้านะครับ คือรับสินค้าแล้วถ้าถ้าเราหยอดเกินนะ มันก็จะมีตังทอนตกมาด้วยนะครับ จะมีกลไกอยู่ด้านข้างๆของตัวช่องรับ ช่องรับชิ้นสินค้านะครับ โอเค ลอง test การทำงาน ตอนนี้หน้าจอขึ้น insert coin นะครับ สามารถหยอดเหรียญได้เลย ไฟหน้าที่หน้าตู้ติดปกตินะครับอ่าลอง test ห้าบาทก่อน ห้าบาทนี้หยอดไปจะต้องไม่ทอนนะครับ เพราะว่าแมสก็ราคาห้าบาทนะครับ ปึ๊บเครดิตห้าบาทนะครับอ่าบรรทัดที่สองจะขึ้นว่าอ่าให้กดปุ่มนะครับ ไฟไฟที่ปุ่มมันก็จะติดด้วยถ้าละถ้าเราหยอดเหรียญเกินห้าบาทไป แต่รับทุกแบบเหรียญนะครับ เหรียญอะไรก็ได้นะครับ อ่ากดปุ่มก็จะจ่ายแมสมาหนึ่งอันจบนะครับ เพราะว่าห้าบาทพอดีอ่าแล้วก็เอาชิ้นแมสออกจบนะครับ อันนี้อ่าคราวนี้ลองเป็นถ้าเรามีเหรียญสิบนะครับอ่าเราหยอดไป มันก็จะขึ้นไปเลยเครดิตสิบบาท พร้อมกับไฟที่ปุ่มก็จะติดนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูตังทอนว่ามันออกมาแบบไหนนะครับ กดปุ่มได้เลย อ่าชิ้นแมสตกมาแล้ว อ่าแล้วก็ได้ยินเสียง อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับอ่าอันนี้คือเราหยอดไปสิบบาทนะครับ ได้แมสหนึ่งชิ้น พร้อมกับเป็นเงินทอนนะครับอ่าเป็นเหรียญบาทหมดเลยนะครับห้าบาทก็จะตกออกมาที่ช่องตรงนี้นะครับอ่าเราก็ได้ห้าบาท เราอยากซื้อเพิ่มเราก็เอาเหรียญที่มันจ่ายมาหยอดก็ได้นะครับอ่าก็หยอดไป รับทุกแบบเหรียญนะครับเหรียญบาทเหรียญสองบาทห้าบาทสิบบาทได้หมดนะครับ อ่า ปึ๊บอ่าครบห้าบาทนะครับ ก็กดปุ่มได้เลยปึ๊บ อ่าเรียบร้อยโอ้ยแมทร่วงโอเคไม่เป็นไรอ่ะแต่ถ้าเราไม่ได้หยอดเงินแล้วเรากดปุ่มนะครับ อ่า ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นั่งกดไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าต้องหยอดเหรียญเท่านั้น คราวนี้สิบบาททอนห้าบาทนะครับอ่าตัวอื่นทอนได้ไหม อ่าลองหยอดเป็นสองบาทนะครับ อ่าผมหยอดเพิ่มไปอีกห้าบาท ตึ๊ดจะเป็นเจ็ดบาทนะครับ มันจะต้องได้ได้แมสหนึ่งชิ้นกับเงินทอนอีกสองบาทนะครับ ลองกดดู อ่าสองบาทนะครับ ครบถ้วนอ่าได้แมสหนึ่งชิ้นนะครับ ผมหยอดเกินไปนะครับ มันก็จะทอนมาสองบาท อันนี้คืองานของอ่าตัวทอนเงินนะครับอ่าเดี๋ยวลองให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย ปึ๊บอ่าคือสินค้านะครับ ตัวตัวชิ้นแมสเนี่ย กลไกแบบเกลียวนะครับ เมื่อสุดเกลียวเขาเขาก็จะตกมาข้างล่างใช่ไหมครับ แต่เราจะมีกลไกทอนเงินอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะยิงเหรียญออกไปเข้าที่ตัวช่องรับสินค้านะครับอ่าเดี๋ยวลองเทสดู ปึ๊บ อ่าผมหยอดไปเจ็ดบาทลองกดดูนะครับ อ่ามันจะออกมาด้านข้างนะครับมันจะออกมาด้านข้างนะครับถามว่าเอามือล้วงไหมล้วงมันล้วงไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ารูที่ผมใส่ไว้มันประมาณนิ้วก้อยนะครับแล้วตัวกลไกมันก็จะมีกลไกงาน ทรี ดี Print ปิดเป็นก้านปิดเหรียญนะครับไม่สามารถล้วงแงะได้แน่นอนนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับใช้งานได้ครบถ้วน อ่าจ่ายแมส รับทุกแบบเหรียญมีจอแสดงผลนะครับแล้วก็อ่าในส่วนของมีระบบทอนนะครับตัวนี้ก็จะใช้ช่องเดียวกับ ช่องรับสินค้าเลยนะครับ เราก็สามารถเติมเหรียญได้ด้านหลังเลยนะครับเติมเหรียญเติมสินค้าเปิดปิดเปิดปิดประตูตู้นะครับตัวนี้มีกุญแจล็อกให้นะครับอ่าก็เปิดเอาแมสส่องอ่าหยอดใส่ด้านบนนะครับส่วนตัวรับเหรียญอ่าจะอยู่ด้านด้านล่างเป็นกลไกรับเหรียญงาน ทรี ดี Print นะครับอันนี้ผมหยอดไปสิบบาทนะครับกดปุ๊บ โอเคหน้าจอก็จะบอกด้วยนะครับว่าอ่าทอนอีกกี่บาทนะครับหน้าจอก็บอกการทำงานบอกจำนวนเงินที่หยอดไปนะครับปุ่มกดก็คอยกดสั่งจ่ายสินค้านะครับว่าเราหยอดเหรียญจบแล้วนะก็กดจ่ายสินค้านะครับสินค้าก็จะตกแล้วเครื่องมันก็จะคำนวณตังทอนออกมานะครับโอเคส่งงานนั้นครบถ้วนนะครับตัวนี้ตู้ขายแมสหยอดเหรียญนะครับรับทุกแบบเหรียญมีจอแสดงผล มีปุ่มกดแล้วก็พร้อมกับระบบทอนนะครับสนใจติดติดต่อทักเพจมาได้ครับ